กด9 ติด
สวัสดีครับไปรษณีย์ไทยยินดีบริการครับ
สวัสดีพี่น้องประชาชน ว่าไง
ฮัลโหล
ครับผมว่าไง ฮัลโหล
อะไรครับ ฮัลโหลครับ
ครับมีเรื่องอะไร
โดนอะไรครับ
โดนอะไรครับโดนอะไรคืออะไรฮะ
ฮะโดนอะไรครับ
โดนอะไรล่ะเออพี่น้องประชาชน ว่างเหรอพวกมึงอ่ะ
อะไรอะ
ดูว่างแล้วพวกมึงอ่ะ
อะไรครับ เล่นเสียงนายกเลยเหรอ ฮะ
ผมประยุทธ์
ฮัลโหล
จันทร์โอชานะ
จริงเหรอครับ ฮะ เล่นเสียงนายกเลยเหรอครับผม
สบายครับสบายพี่น้องประชาชนสบายมีอะไร
ผมไม่เชื่อเป็นนายกถ้าเป็นนายกส่งเงินให้ผมจ่าย ส่งเงินให้ผมหน่อยดิ
กูยังไม่มีเลยนะจะเอาเงินที่ไหนให้มึง รถถังกูแพงกันนะพี่น้องประชาชน
นายกเอา เรียงเหมือนแป้ครับผมแต่ผมน่ากลัวแล้วมั้ยแต่ผมไม่กลัวหรอกครับผมว่าผมไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมายครับ
ครับนะไม่เป็นไรนะเล่นตัวอื่นนะตรงนี้ไม่ว่างนะพี่น้องประชาชน
กด9 ติด
สวัสดีครับไปรษณีย์ไทยยินดีบริการครับ
สวัสดีพี่น้องประชาชน ว่าไง
ฮัลโหล
ครับผมว่าไง ฮัลโหล
อะไรครับ ฮัลโหลครับ
ครับมีเรื่องอะไร
โดนอะไรครับ
โดนอะไรครับโดนอะไรคืออะไรฮะ
ฮะโดนอะไรครับ
โดนอะไรล่ะเออพี่น้องประชาชน ว่างเหรอพวกมึงอ่ะ
อะไรอะ
ดูว่างแล้วพวกมึงอ่ะ
อะไรครับ เล่นเสียงนายกเลยเหรอ ฮะ
ผมประยุทธ์
ฮัลโหล
จันทร์โอชานะ
จริงเหรอครับ นะ เล่นเสียงนายกเลยเหรอครับผม
สบายครับสบายพี่น้องประชาชนสบายมีอะไร
ผมไม่เชื่อเป็นนายกถ้าเป็นนายกส่งเงินให้ผมจ่าย ส่งเงินให้ผมหน่อยดิ
กูยังไม่มีเลยนะจะเอาเงินที่ไหนให้มึง รถถังกูแพงกันนะพี่น้องประชาชน
นายกเอา เรียงเหมือนแป้ครับผมแต่ผมน่ากลัวแล้วมั้ยแต่ผมไม่กลัวหรอกครับผมว่าผมไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมายครับ
ครับนะไม่เป็นไรนะเล่นตัวอื่นนะตรงนี้ไม่ว่างนะพี่น้องประชาชน